แผ่นดินไหว
ดินไหวนะ
ผมไม่ทำไมนั่งหัวผมหมุนหมุนอ๋อนู่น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 ดูนู่น
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปด้วยอ๋อ
ตูนแผ่นดินไหวเปล่าลูก
เออแผ่นดินไหวอโศกปะ อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยถ่าย
นั่น นั่นนั่นนั่น
อ่ะโอ้ยมันรั่วนะมันรั่ว
เฮ้ย
แอตตันอะ
แอตตันน้ำรั่ว
วางถ่ายไว้เลย
ข้างบนมันเป็นไอ้นี่นะ
สระว่ายน้ำปะ
มันเป็นเสาว่ายน้ำแล้วมันรั่วแล้วคนน่ะ
เออ แบบตรงเนี้ย อ๋อแผ่นดินมันไหว นี่ไงทางนี้เขาก็ถ่ายอะไรกันเนี่ย
นี่ไงเขาวิ่งกันเต็ม